วันนี้เราได้เห็นฟอร์มการเล่นของสองสาวดาวรุ่งไก่วิมลรัตนพันธ์ค่ะ ตำแหน่ง middle block สวมเสื้อหมายเลข 29 และอีกคน น้องเฟิร์นวริศราศรีทาเลิศค่ะ ตำแหน่งหัวเสา เธอสวมเสื้อหมายเลข 6 ค่ะ วันนี้สองคนเนี่ยโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจเลยนะคะ ไทยพบเมียนมาค่ะ วันนี้ 10 พฤษภาคม 2566 เป็นฝ่ายไทยที่คว้าชัยชนะไป 3-0 เซต คะแนน 25-8 25-8 และ 25-6 ค่ะ คะแนนนำห่างแบบไม่เห็นฝุ่นเลย แต่ที่เห็นแน่ๆคือการปรับจูนกันของสาวไทยค่ะ วันนี้สาวไทยทำงานได้ดีมากเลยค่ะ วันนี้สาวไทยสลับตัวผู้เล่นกันด้วยนะคะ มีส่งเพียวอัชราพรคงยศที่พักตัวเมื่อวานค่ะ ลงมาเล่นแทนบุมบิมชัชชุอรโมกศรี ส่วนตำแหน่ง middle block ค่ะ ส่งไก่วิมลรัตน์ดาวรุ่งประกบกับแนนทัดดาวนึกแจ้งค่ะ ที่เมื่อวานพัก ซึ่งวันนี้ใช้ตัวผู้เล่นเพียงแค่ 2 คนเท่านั้นค่ะ ส่วนหัวเสา 2 คนดารินเป็นสุวรรณค่ะ ประกบคู่กับดาวรุ่งอีกคนนึงคือเฟิร์นวริศราศรีทาเลิศ และเป็นเอสิริมามานากิจค่ะ ที่ลงมาเซตในช่วงแรก และสาวโมเมธนชาบีหลังค่ะ ลงมาแทนบีมพิมพิชยา ซึ่งเป็นตัวจริงยืนยาวเมื่อวาน และที่น่าจับตาที่สุดก็คือ 2 ดาวรุ่งไทยไก่วิมลรัตน์และเฟิร์นวริศราค่ะทำไปถึง 10 คะแนนนะคะสำหรับไก่วิมลรัตน์ส่วนเฟิร์นวริศราทำไปถึง 11 คะแนน ทั้งเสิร์ฟเอสทั้ง 3 เมตรมาครบจริงๆค่ะ วันนี้ดูทั้งคู่มีความมั่นใจในการเล่นมากกว่าเมื่อวานมากเลยค่ะ โดยสาวไก่เนี่ยทั้งไหลหลังทั้งสั้นหน้าได้อย่างสะพรึง จังหวะพอดิบพอดีกับเซตเตอร์ ซึ่งมีให้เห็นอยู่สวยๆหลายลูกเลยนะคะ ส่วนสาวเฟิร์นเนี่ยตบ 3 เมตร คือคมค่ะ คมกว่าเมื่อวานมากเลย แต่แอดว่าเธอน่าจะตบได้คมกว่านี้อีกนะคะ คิดว่าส่วนหนึ่งเนี่ยความมั่นมันมาจากความมั่นใจค่ะ และความห่างชั้นของคู่แข่งด้วย ยิ่งทำให้การจู่โจมเนี่ยมีประสิทธิภาพ เห็นเป็นแต้มตลอดเลย ส่วนไก่วิมลรัตน์เนี่ยเมื่อวานลงมาได้ไม่นานค่ะ เลยไม่ค่อยเห็นฟอร์มเท่าไหร่ แต่วันนี้โค้ชจัดเต็มค่ะส่งมาคู่กับแนนทัดดาวนึกแจ้ง คือผลงานเนี่ยแอดอึ้งนะคะ จังหวะเอ่ยความแรงเอ่ยการหาช่องตบเอ่ยหลบคู่แข่ง เธอทำได้ค่ะทำได้ดีด้วย แอดว่าดาวรุ่งสองคนเนี่ยสอบผ่านทุกคนคิดว่าไงบ้างคะ พรุ่งนี้ไทยแข่งกับมาเลเซียค่ะ เรามาลุ้นให้โค้ชเนี่ยส่งสองสาวยืนยาวเหมือนวันนี้ เปิดโอกาสให้กับคลื่นลูกใหม่ที่จะมาเสริมทีมชาติให้แข็งแกร่งกว่าเดิม หวังว่านะคะ หรือไม่ก็ให้สัมผัสสนามลงมาสลับสับเปลี่ยนกับรุ่นพี่ แอดก็ว่าโอเคนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ